นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หวังว่าสิ่งที่เทรนเนอร์แนะนำจะมีประโยชน์นะฮะ
ครับผม
โจอี้มีคำแนะนำไหมหวังว่าสิ่งที่เทรนเนอร์แนะนำจะมีประโยชน์นะฮะ
คนจามินี่คือภาษาอาหรับบอกว่าเฉยๆนิ่งๆแค่แบบนี้ นิ่งๆเรื่อยๆ
ครับผม
โจอี้มีคำแนะนำไหม
คนจามินี่คือภาษาอาหรับบอกว่าเฉยๆนิ่งๆแค่แบบนี้ นิ่งๆเรื่อยๆ
เป่ายิงฉุบ
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแจกล้าน การแข่งขันเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ที่จะได้เงินล้านไปครอบครอง ในคู่แรกคุณตุ๊กติ๊กซึ่งได้คุณดาวโอเกะมาเป็นเทรนเนอร์ ได้รับการ random ให้เป็นทีม A ซึ่งต้องมาพบกับคู่ป่วนอย่างอาจารย์เล็กและเทรนเนอร์จอมลวงโลกสับขาหลอกแจ็คเชิญยิ้ม ซึ่ง random ให้ลงมาเป็นทีม B และก็เป็นไปตามบุคลิกของทีม B ที่ต้องใช้ลีลาวาทะเพื่อข่มกันนิดหน่อย ก่อนการแข่งขันจะเกิดขึ้น
มีความรู้สึกว่า อาจารย์ก็จะต้องรีบไป
อ่าอ่า
แล้วไม่คิดว่าหนูจะไปบ้างเหรอ
เริ่มยกแรกนี่คุณตุ๊กติ๊กเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ก่อนทำคะแนนออกนำอาจารย์เล็กไปหนึ่งต่อศูนย์คะแนนกำความได้เปรียบไว้ก่อนเลยนะครับเนี่ยในยกที่สองทั้งคู่ออกอาวุธเสมอกันทำให้คุณตุ๊กติ๊กยังได้เปรียบด้วยคะแนนนำอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์จากนี้ไปจะเป็นการนำหรือไล่บี้สูสีกันนั้นเราไปชมกันเลย
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหมีการปรึกษา
มีกระซิบกระซาบเพื่อปรับเกมกันนิดหน่อยด้วยครับแหม
อ๋อไม่ต้องลุยเลย
ใช้สติเหมือนเดิม
เอาละฮะเทรนเนอร์ด้านนี้บอกใช้สติเหมือนเดิม
อ่า
เอาละ
ไม่ต้องดูน้ำมูกที่ไหลลงมา
โอ้โหอาจารย์อย่าไปหวั่นไหว
นั่นคุณดาวครับบอกคนอื่นเขาอย่าไปดูฮะแต่ตัวเองนี่ดูตาไม่กระพริบเลยนะจ๊ะหรือเป็นแผนทำให้คู่ต่อสู้ที่ขาดความมั่นใจใช่ไหมล่ะ
ฝั่งนู้นสามารถยอมแพ้ก่อนได้เลยนะฮะ
ยอมเลยนะฮะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
อะไรเนี่ย
โอเคงั้นเรายอมแพ้เลยแล้วกัน
เฮ้ยยังยังยัง
อ่าตอนนี้ยังหนึ่งศูนย์อยู่ครับเมื่อกี้เสมอนะอ่ามาผู้แข่งขันประจำที่กรรมการ
ตีเสมอมาก่อนอาจารย์
เตรียม
ยกที่สามทีมของคุณตุ๊กติ๊กกับเทรนเนอร์ดาวโอเกะยังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ เทรนเนอร์แจ็คลุ้นลูกทีมจนอยู่ไม่ติดครับแต่คุณตุ๊กติ๊กนี่ยังยิ้มได้ฮะเพราะเธอนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นั่นเองสำหรับอาจารย์เล็กนี่สีหน้าและแววตาดูครุ่นคิดพอสมควรครับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมเลยโอ้ยแหมยังเสมอกันนะ โอ้โหเอาละ
เป็นการเสมอกันอีกครั้งครับดูท่าศึกนี้จะไม่ง่ายสำหรับอาจารย์เล็กซะแล้วดูสีหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ แต่เทรนเนอร์แจ็คนี่สิครับแม่จะดีใจอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแค่เสมอกันนะจ๊ะไม่ใช่ชนะซะหน่อยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่แจ็ค
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นไงอ่ะ
นี่คือแค่นำหนึ่งศูนย์
อ่า
แล้วก็ออกเสมอกันสองครั้งด้วยกัน
โอ้โห
พูดง่ายๆว่าเริ่มจูนได้
อ๋อนึกว่าอะไรเทรนเนอร์แจ็คครับแกคงเริ่มจับทางคุณตุ๊กติ๊กได้นะจ๊ะก็เลยดีใจสักขนาดนั้นแหมไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบละสิ
สติเริ่ม
แหม่เทรนเนอร์ดาวโอเคครับแกมือไวจริงๆ
เริ่มจากทานได้นะ มาเครื่องกำลังร้อนมาเลยประจำที่กรรมการ
ลุยลุย อาการออกอาจารย์เห็นไหมอาการออกแล้ว
เตรียม
เสมอบ่อยอาการออกแล้ว
ยกที่สี่ทีมของคุณตุ๊กติ๊กกับเทรนเนอร์ดาวโอเกะยังคงความได้เปรียบด้วยการนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์คะแนน เทรนเนอร์แจ็คครับยกนี้ลุ้นแบบนิ่งๆครับฝ่ายเทรนเนอร์ดาวโอเกะนี่ดูจริงจังมากขึ้นเลยทีเดียวสำหรับอาจารย์เล็กนี่เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่คงไม่ใช่เรื่องที่เขาจะเบาใจได้แน่ๆ
ไป เฮ้ย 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 อะไรกันนักกันหนา
สีหน้าอาจารย์นี่ดูไม่สู้ดีแล้วครับบ่งบอกว่ามีความหนักใจมากเลยทีเดียว
ผลจากเทรนเนอร์หรือเปล่า
ทำไม
ดาวโอเกะ
ชอบเสมอ
ชอบเสมอตลอด
เป็นการเสมอกันทั้งสามครั้งติดต่อกันครับของคู่นี้เหมือนจะรู้ทันกันนะ จากที่เสมอกันนี่นะครับทำให้พิธีกรตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเพราะได้รับอิทธิพลจากเทรนเนอร์ดาวโอเกะเพชฌฆาตจอมเสมอหรือเปล่าและนี่คือสถิติของเพชฌฆาตดาวโอเกะครับที่เราได้ทำการบันทึกไว้ซึ่งอาจจะเป็นตามข้อสังเกตที่สันนิษฐานไว้ก็ได้เอายืนยันยืนยัน
ในขณะที่พวกเราเป่ากันอยู่ด้านบนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะออกอะไรกันด้วยคาดคะเนไปด้วยแต่ปัญหาคือ
คือ
เอ่อ มาทำไม
เอาเทรนเนอร์แจ็คครับจู่ๆก็ไปแซวกรรมการซะงั้นเขาก็มาคอยตัดสินนะสิแหมว่าแต่ที่เทรนเนอร์แจ็คถามก็จริงอยู่นะคือตกลงมาทำไม
สำรองเข้ามาสำรอง
คำตอบอยู่ตรงนี้นี่เองครับสรุปว่ากรรมการอีกท่านนี่มาให้เทรนเนอร์ดาวโอเกะขยำหน้าเล่นนั่นเองไว้ใช่ที่ไหนเล่าปัดโธ่แต่เทรนเนอร์ดาวโอเกะครับเธอก็ชอบเล่นกับกรรมการจริงๆนะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับกรรมการของเราคิดจริงจังขึ้นมาต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะ
จะขอเวลานอกเพื่อปรึกษาเทรนเนอร์ก่อนไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะมีอยากขอเวลานอกปรึกษากันหน่อยไหม ไปต่อเลยนะอ่ะมา ไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะประจำที่กรรมการ เตรียม
บาทอาจารย์
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนี่ยังมั่นใจในฝีมือตัวเองอยู่ครับไม่มีใครขอเวลานอกเพื่อปรึกษาเทรนเนอร์เลยแค่เริ่มต้นก็คู่ขี้สูสีขนาดนี้ยกต่อต่อไปมันจะขนาดไหนสรุปคะแนนคุณตุ๊กติ๊กนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์โดยที่เสมอกันถึงสามครั้งติดต่อกันในช่วงหน้าครับมาดูซิว่าอาจารย์เล็กจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่
ได้ล้านหนึ่งไปแล้ว
ก็อย่างน้อยมันก็ห้าบาทอะเนาะเราก็กลัวอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะ
สุดยอด
โอกาสได้ล้านเราเนี่ยมีมากกว่าคนอื่นแหละ
น่ารัก
เรารู้แล้วว่าการเดินทางเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เราสองคนจะฝ่าฟันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันอยู่แล้วนะคะ
ได้ชัวร์คู่หยินหยางเย่
เย่
โอ้โหเอาแล้ว โอ้โห เอาไม่ต้องนะมีขอเวลานอกปรึกษากันหน่อยไหมไปต่อเลยนะ
โอ้โหอาวุธทื่อมากเลยอะ
เสมอเสมอโอ้โห
นิ่งมากเลย
เรามีสติเสมอ
กำลังทำทำสมาธิ
ตอนลงมาเนี่ยทั้งหมดแปดคนเนี่ยเราติด top three
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ จากช่วงที่แล้วครับคุณตุ๊กติ๊กนำอาจารย์เล็กไปก่อนด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์คะแนนการต่อสู้นี้ยังเป็นไปอย่างดูเดือดแต่ก็ทำได้แค่เสมอกันถึงสามครั้งครับทำให้อาจารย์เล็กนี่ค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรโดยสีหน้าและแววตาที่แสดงออกมาแต่เทรนเนอร์แจ็คครับก็พยายามควบคุมสถานการณ์ไว้เพื่อให้ลูกทีมยังคงอยู่ในเกมได้ต่อไป
เป็นไง
เป็นไงอ่ะ
นี่คือแค่นำหนึ่งศูนย์แล้วก็ออกเสมอกันสองครั้งด้วยกัน
โอ้โห
พูดง่ายๆว่าเริ่มจูนได้
ต้องมาดูกันครับว่าจิตวิทยาในการเบรกความได้เปรียบของคู่ต่อสู้และให้กำลังใจลูกทีมตัวเองของเทรนเนอร์แจ็คนี่จะได้ผลหรือเปล่า
อาจารย์ฮะอยากจะขอเวลานอกเพื่อปรึกษาเทรนเนอร์ก่อนไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
ดูอาจารย์เล็กนี่มั่นใจขึ้นครับไม่ต้องการคำปรึกษาจากเทรนเนอร์เลยเรียกกันว่าน้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ลุยเองโถ
มีอยากขอเวลานอกปรึกษากันหน่อยไหม ไปต่อเลยนะอ่ะมา ไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะประจำที่กรรมการ เตรียม
บาทอาจารย์
ในยกที่ห้าความมั่นใจของทั้งคู่ครับยังเต็มเปี่ยมโดยอาจารย์เล็กนี่หวังว่าจะสามารถเอาชนะและทำแต้มมาเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งได้ อาจารย์เล็กนี่ดูยังไม่มีท่าทีผ่อนคลายนะครับส่วนคุณตุ๊กติ๊กรอยยิ้มที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะเกมเพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่ยกแต่ความกดดันของทั้งคู่นี่มีทวีคูณมากขึ้น
ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วไงครับจากที่เสมอกันมาสามยกฮะคุณตุ๊กติ๊กก็ทิ้งห่างอาจารย์เล็กไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์คะแนนทำเอาอาจารย์เล็กนี่ต้องฝืนยิ้มแบบเจือนๆไปเลยมันอาจจะเป็นการยิ้มเพื่อเก็บอาการหรืออาจจะเป็นคนที่ยิ้มแล้วหน้าเจือนแบบนี้ก็ได้เราลองมาดูว่าที่อาจารย์เล็กยิ้มก่อนหน้านี้มีสีหน้าแบบเดียวกันหรือไม่โอ้โหโอ้โหเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอด โอ้โห เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้ว
อาจารย์อาจารย์ขาสั่นนะ
ไม่เกี่ยวทำเองเนี่ย
เอาคุณสไปกี้ไปสร้างสถานการณ์ให้อาจารย์เล็กแกขาสั่นซะงั้นอาจารย์แกออกจะเป็นคนสุขุมนะครับเรื่องแค่นี้แกไม่ยั่นหรอก
พวกคุณทั้งรายการคงยังไม่เคยเห็นห้าต่อสองกระมัง
ก็เคยไต่มาแล้ว
ครับผมคุณพี่
แม่คุณแจ็คแกยังมั่นใจอยู่ครับยังมีการมาเกทับนะฮะขนาดเพิ่งแพ้ไปหยกหยกเอ๊ะหรือว่าปลอบใจตัวเองกันละเนี่ย
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันอาจารย์ เกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ฮะ
แรงอ่านใจเขายังไม่ออก
แต่ดูเหมือนว่าคนที่เป็นกังวลนะฮะจะเป็นคุณแจ็คมากกว่าที่ผ่านมานี่อาจารย์เล็กเขาแพ้เป็นสักที่ไหนเล่า
สั้นๆไม่รู้จักคำว่าแพ้
นี่มันจะ
ชนะ แน่นอน
เยี่ยมไป
อ่อนให้เขาเสมอ
อีแค่
แน่นอน
แหม่เพชรฆาตในระดับต้นๆนี่แต่ต้องกลับมาเสียเชิงขนาดนี้แกคงไม่ยอมฮะทีนี้จะควักกลยุทธ์เด็ดที่เก็บไว้ออกมาได้หรือยังครับมุกสับขาหลอกนั่นแหละเทรนเนอร์แจ็ค
ผมเอากระดาษ แล้วพี่ก็ หนึ่งพัน บาทแล้วแข่งกับคนต่อไป พูดได้แค่นี้
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอตัวนี้มันมีกลยุทธ์สับขาหลอก เอ๊ะเดี๋ยวนั้นมันอะไรเนี่ยทำไมคนแพ้เนี่ยทำไมถึงแบบว่าสัมภาษณ์แต่คนแพ้ล่ะฮะ
ฮะ
คุยกับคนชนะดิครับ
เขานิ่งมากเลย
เรามีสติเสมอ
กำลังทำทำสมาธิ
แม่คุยว่ามีสติเลยนะครับอย่างว่าละฮะคนชนะพูดอะไรก็ได้เนาะ
กำลังกำหนด
ตุ๊กติ๊กตอนนี้นี่คุณกำลังจะโค่นตัวจี๊ดเลยนะสองศูนย์นะตอนนี้เป็นไงความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ก็ยังยังไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
แหมคุณตุ๊กติ๊กครับเธอบอกว่ายังไม่รู้สึกอะไรนะฮะเป็นการหยามศักดิ์ศรีทีมของอาจารย์เล็กกับเทรนเนอร์แจ็คหรือเปล่าเนี่ยสู้กันมาก็หลายยกนะฮะแต่ก็ยังทำอะไรคุณตุ๊กติ๊กไม่ได้แถมเธอยังทำแต้มนำห่างเป็นสองต่อศูนย์อีกต่างหาก
ยังนะยังไม่รู้สึกอะไรนะ
สตินะ
อ่าอ่าโอเค
โอเคเอานะพร้อมนะตอนนี้นะสรุปคะแนนก่อนตอนนี้นะฮะทีม A นะฮะไปแล้วสองต่อศูนย์ อาจจะได้เห็นห้าศูนย์
หน้าพูดอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ตอบโต้ไปเลย
เออ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮ้ยโอ้โห ตอบอย่างเดียวเลยอาจารย์
ห้าศูนย์ก็เกิดขึ้นได้
ข้างบนนี่มีเสียงออกมาครับว่าอาจารย์เสียงสั่นๆแหมไปใส่ร้ายอาจารย์เขาทำไมเล่าไม่เชื่อลองไปฟังกันอีกทีล่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่รู้ว่าสั่นจริงหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมตัดสินกันแล้วกัน
จะตีตื้นขึ้นมาก่อนนะสักสองหนึ่งสองเท่านะ สบายนะ
เอานะทุกฝ่ายพร้อมนะตอนนี้พร้อมนะประจำที่กรรมการ มาแล้ว เตรียม
โอ้โห ไม่ใช่
ยกที่หกระหว่างทีมคุณตุ๊กติ๊กกับทีมอาจารย์เล็กบนความได้เปรียบของทีมคุณตุ๊กติ๊กที่นำอยู่สองต่อศูนย์คะแนนอาจารย์เล็กต้องรีบหน่อยแล้วนะครับ อาจารย์เล็กกรอกสายตาไปมานะไม่แน่ใจว่ากำลังครุ่นคิดหรือไม่กล้าสบตาคุณตุ๊กติ๊กกันแน่เทรนเนอร์ดาวโอเกะก็ลุ้นแบบลืมมาดสนุกสนานของตัวเองไปเลยเทรนเนอร์แจ็คหนักสุดครับเข้าข่ายอยู่ไม่สุขเลยทีเดียว
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้โหโอ้โหอาวุธทื่อมากเลยอ่ะ
เสมอเสมอโอ้โห
และในยกนี้ก็เสมอกันอีกครั้งแล้วครับดูเหมือนการเสมอครั้งนี้ทำให้อาจารย์เล็กดูเป็นกังวลมากขึ้นกว่าเดิมสังเกตได้จากสีหน้านะครับแต่ในทางกลับกันครับคุณตุ๊กติ๊กเธอก็ยังสบายสบายอยู่เลยอ่ะ
เริ่มจับทางได้หรือยังเนี่ยอาจารย์เขาเก่งมากนะเนี่ย
ทำไมเหงื่อไหลขนาด
นะไปเรื่อยๆนะ
อาจารย์
ใจเย็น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 
เดี๋ยวนะ
แหมแต่ที่ดูจะเป็นกังวลไปมากกว่าอาจารย์เล็กก็เห็นจะเป็นเทรนเนอร์แจ็คคนนี้แหละครับถึงขนาดเทรนเนอร์ฝ่ายตรงข้ามนี่ต้องมาเช็ดเหงื่อให้เลยทีเดียวแต่สำคัญที่สุดตรงที่คุณดาวโอเกะแกถามเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับคุณแจ็คแกก็ไม่ยอมตอบสักทีแหมมันน่าสงสัยครับ
รู้สึกจะเหงื่อตกเหงื่อแตก
คุณแจ็คนะ
ใจ
ใจเย็นๆ
ตอนลงมาเนี่ยทั้งหมดแปดคนเนี่ยเราติด top three เรามาเป็นต่อนะ
ยังไงล่ะครับเนี่ยเทรนเนอร์แจ็คที่พูดมานี่จะให้อาจารย์เล็กฮึดกลับมาสู้หรือบอกว่ากำลังจะพลาดท่าเสียทีราคาตัวเต็งไปซะแล้วเอาแบบไหนดีละจ๊ะ
แต่นี่โอ้เขานิ่งมากเลย
นี่ top three จากบ๊วยแล้วไม่ต้องพูดมาก
ถามในแง่ถามแง่ของการเป็นเทรนเนอร์คุณประเมินอะไรคู่ต่อสู้ได้บ้างฮะ
อาจารย์อย่าแพ้เพราะแต่ใจเย็นหน่อยดิ อย่ากวนสมาธิอาจารย์ของคุณเลย
แม่ตั้งแต่เปิดรายการมาครับเพิ่งเห็นคุณโจอี้ฮะพูดมีเหตุผลก็คราวนี้แหละตกลงที่อาจารย์แกยังไม่ได้สักคะแนนนึงเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแจ็คใช่หรือเปล่าเล่นเอาคุณตุ๊กติ๊กที่ขำไปกับสิ่งที่คุณโจอี้พูดออกมาเหมือนกันคงจะจริงละ
เทรนเนอร์ประเมินคู่ต่อสู้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้
อ่าฟังฮะ
อย่าโมฮะอะไรนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างนิ่ง
พวกเรารู้แล้วไม่ต้องอธิบาย
ให้เขาพูดก่อน
ไม่อยากฟัง
เป็นผู้หญิงที่ ทำงานอยู่กับศาลเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเทพเจ้าหรือว่าตัวศาลเจ้าเนี่ยต้องนิ่ง
อ๋อสงบ
เขาต้องได้ตรงตรงนั้นมาส่วนอาจารย์จะเป็นธาตุเขาเรียกว่าธาตุลมจะไวหน่อยจุ๊บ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 เมื่อไฟเจอลมเอาล่ะสนุกสนาน
เทรนเนอร์แจ็คนี่สุดยอดจริงๆครับสามารถอธิบายท่าทั้งสี่กับการเป่ายิงฉุบได้ด้วยแต่ไม่ทราบว่าไปเรียนมาจากไหนล่ะครับคุณแจ็คแล้วที่ว่าไฟเจอกับลมแล้วสนุกสนานเนี่ยเป็นยังไงล่ะฮะเหมือนเทรนเนอร์แจ็คจะออกไปทางฟุ้งซ่านแล้วมั้งเนี่ย
เข้าใจไหม
รู้ความเห็น
อ่าโอเค
ถามความเห็นของเทรนเนอร์ทีม A บ้างเป็นไงคู่ต่อสู้ของคุณ
ดูทรงแล้วไม่น่ายากค่ะ
อ่า
เพราะว่าคุณ นี่เนี่ยเขาก็ผ่าน
โอ้นำ
วิทิตแรกมาแล้วเหมือนกัน
นำสองศูนย์ถึงกับกลาง
กลางเลย
เอาละฮะ
ก็มั่นใจในตัวลูกศิษย์นิดนึง
แม่คุณดาวนี่ก็ใช่ย่อยครับดูมั่นใจจริงๆนะคนมีคะแนนนำอยู่พูดอะไรก็ได้นี่แหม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 
อ่าอยากจะคุยกับเทรนเนอร์ของคุณก่อนไหมฮะอยากขอเวลานอกไหมฮะ
Love you
โอ้นี่
เรามาดูแลเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ดูดพลังเขามาให้กับเรา
แน่มีดูดพลังด้วยครับเทรนเนอร์แจ็คนี่ไม่ธรรมดาจริงๆแต่แบบนี้แถวบ้านเรียกว่าฉวยโอกาสนะจ๊ะเอาเป็นว่าพักกันสักครู่ให้เทรนเนอร์แจ็คได้คลายเครียดกันสักหน่อยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ
ต่อเลยแม่จาน
ต่อต่อต่อ
ต่อเลยไหม
เราต่อเลยไหม
เราต่อ
ต่อเลยนะฮะ
จานเอามาก่อนเว้ย
โอเค
สักเบ้า
คุยกับเทรนเนอร์ก่อนไหม ต่อเลยนะอ่าเครื่องกำลังร้อนนะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะตุ๊กติ๊กมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะลักษณะของการเดาใจกันมากกว่า
อาจารย์ถ้าพูดในเชิงความรู้สึกจริงๆฝั่งนั้นเก่งไหม
ก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลช่วย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ ในช่วงที่แล้วอาจารย์เล็กเสียท่าให้กับคุณตุ๊กติ๊กจนถูกทิ้งห่างยิ่งขึ้นทำให้สร้างความหนักใจให้กับเทรนเนอร์แจ็คเป็นอย่างมาก
อ่านใจก็ยังไม่ออก
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มจับทางได้หรือยังเนี่ยอาจารย์เขาเก่งมากนะเนี่ย
ทำไมเหงื่อไหลขนาดนี้
ไปเรื่อยๆนะ
อะไร
เย็นเย็นเย็น
เหงื่อไหลขนาดนี้
เดี๋ยวนะเทรน
สรุปคะแนนตอนนี้ครับทั้งคู่ต่อสู้กันมาแล้วทั้งหมดหกยกด้วยกันโดยที่คุณตุ๊กติ๊กเก็บคะแนนนำหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่ยกแรกจากนั้นทั้งคู่ก็ออกอาวุธเสมอกันถึงสามครั้งและในยกที่ห้าคุณตุ๊กติ๊กเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งทำคะแนนหนีไปเป็นสองต่อศูนย์อาจารย์เล็กจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ไปชมกันเลย
ต่อเลยแม่อาจารย์
นะต่อต่อต่อ
ต่อเลยไหม
เราต่อเลยไหม
เราต่อ
ต่อเลยนะฮะ
อาจารย์เอามาก่อนเว้ย
โอเค
สักเบ้าหนึ่ง
โอเคโอเค
จะเห็น สามศูนย์ จากทีม A หรือไม่ ผู้แข่งขันพร้อมกรรมการเตรียม
เบ้าหนึ่งอาจารย์
ยกที่เจ็ดระหว่างทีมของคุณตุ๊กติ๊กกับทีมของอาจารย์เล็กซึ่งอาจารย์เล็กจะต้องรีบทำคะแนนตีตื้นให้ได้ไม่อย่างนั้นครับจะเป็นเรื่องที่ลำบากมากหากถูกทิ้งห่างออกไปอีก ทั้งคุณตุ๊กติ๊กและอาจารย์เล็กครับต่างไม่ยอมสบตากันนะฮะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างกลัวฝีมือของแต่ละฝ่ายเอ๊ะหรือว่ากลัวจะถูกจับทางได้กันแน่
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอะไรกันได้กันหนา
ผมว่า
แข็งจังเลย
ผลเสมอแบบนี้ไม่เป็นผลดีกับอาจารย์เล็กครับเพราะผ่านมาหลายยกแล้วก็ยังไม่สามารถตีตื้นขึ้นมาได้สักที
อาจารย์ขอเวลานอกไหมปรึกษา
ไม่ได้
ไม่ต้องนะ
ได้ได้นะได้นะโอเคจะมีจะคุยกับเทรนเนอร์ก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ต่อเลยนะอ่าเครื่องกำลังร้อนนะเตรียมตัวต่อเลยนะโอ้โหเสมอกันครั้งแล้วครั้งเล่านะ คุณขันเตรียมกรรมการ
เตรียม
เออแพ้เพราะมึงเมื่อวานพี่แจ็ค
เตรียม
ยกที่เจ็ดระหว่างทีมของคุณตุ๊กติ๊กกับทีมของอาจารย์เล็กที่ออกผลเสมอกันไปแล้วถึงห้ายกด้วยกันเครียดกันทั้งเทรนเนอร์แจ็คและอาจารย์เล็กเลยครับงานนี้ ยกนี้คุณตุ๊กติ๊กนี่เธอจ้องเขม็งเลยฮะในขณะที่อาจารย์เล็กจะไม่ยอมจ้องด้วยแต่คุณตุ๊กติ๊กนี่ยังคงมีสายตาที่นิ่งมากว่าแต่เทรนเนอร์แจ็คนี่ไปจ้องก้นคุณสไปกี้ทำไมล่ะเนี่ยปัดเถอะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสมอ
โอ้มันยืดเยื้อเหลือเกิน
ต้องบอกว่าเป็นการดักทางหรือเดาทางที่ตรงกันมากครับเพราะจนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็เสมอกันไปแล้วถึงหกยกด้วยกัน
เดี๋ยวนะตุ๊กติ๊กมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะลักษณะของการเดาใจกันมากกว่า
อาจารย์ถ้าพูดในเชิงความรู้สึกจริงๆฝั่งนั้นเก่งไหม
เขาอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาลช่วย
เอาจากที่เรารู้กันนะครับว่าเป่ายิงฉุบเป็นเรื่องของดวงและการวิเคราะห์ยังมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาด้วยเลยครับเนี่ยแหมเหมือนว่าตอนนี้อาจารย์เล็กแกก็เริ่มจะหวั่นๆแล้วนะครับแต่เกมนี่ยังไม่จบนะฮะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรใครจะอยู่ใครจะไปติดตามต่อได้ในตอนหน้า
ไหนบอกว่าไม่เป็นเรื่องดวงไง ไม่ เออในบอกวิชาการไงอาจารย์ถ้าเป็นมวยต้องให้น้ำแล้วฮะเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ขอเวลานอกหน่อยอ๋อ
เปลี่ยนได้ไหม
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
ได้ได้แล้วแต่แล้วแต่ฮะ
อย่ามายุ่งกับเบบี
เทรนเนอร์ฮะเทรนเนอร์ฮะ
เฉยๆนะ
บอกเข้าไป
อย่าเลย อย่าเลยอย่า
จะออกกระดาษ
เฮ้ย
บอกเข้าไปว่าเราจะออกกระดาษ
เทรนเนอร์แจ็คใช้ไม้ตายแล้วเหรอฮะ